สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากแนวทางของวันพุธวันที่เจ็ดเดือนห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะมาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจะสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะ สำหรับผลฮานอยมื้อวานจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจ้ะเด่นสี่กับศูนย์กันเด่นเก้าสำหรับมัดรวมจ้า ผลน้อยเฉพาะกิจสี่หนึ่งเก้าล่างสองหก เด่นสี่ของเฮาอยู่หลักร้อยจ้า หนึ่งเก้าจับคู่เข่าชุดกันเก้าหนึ่งจ้า สูตรสามตัวบริจับให้เนาะ สูตรสามตัวจับให้เก้าสี่ศูนย์เข้ามาสี่หนึ่งเก้าเกือบแตกสามตัว สามตัวโต๊ดเนาะจะตัวเน้นเลยเก้ากับสี่มีเนาะจะศูนย์กับหนึ่งเสียแต้มเดียวจะสำหรับสูตรสามตัวของเฮาจะสี่มาลักลอยบริจับให้เนาะสี่ สี่เก้าหนึ่งโอ้โหดันจับให้สี่หนึ่งเก้าเนาะ สำหรับ หนึ่งหนึ่งเก้าเข่าเก้าหนึ่งสุดกันจะสองหกล่างพลาดไป สำหรับน้อยรอบพิเศษจ้า หนึ่งหกหกล่างสี่เก้าจ้าสำหรับสี่เก้าสองตัวล่างรอบพิเศษเข่าเน้นๆเก้าสี่จ้าจับคู่เข่าอยู่ชุดกันสำหรับชุดเด่นเข่าเด่นสี่รุดสี่จ้า สำหรับเมื่อวานเลขเบิ้ลได้ถ้าจำบ่ผิดมีตองแปดตองเก้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดแล้วก็หกหกเนาะแอดจอยให้เก้าเก้ามาหกหกเนาะจ้า พิเศษบนจ้าอือหือน่าสิเอาหกแล้วก็แล้วเนาะเอาจะกลับหัวนะจ้า หาสำหรับน้อยรอบปกติเนาะสายเบิ้ลถ้าตามเบิ้ลถือว่าปังเนาะจ้า มีเก้ามีเจ็ดมีแปดมีหกรอบปกติไปกันต่อจ้ะศูนย์สองสี่ล่างสองหนึ่งสองบนสองล่างกันเลยทีเดียวสองสี่จับคู่พลาดไปจ้า เข่าเด่นสี่รูดสี่จ้าสำหรับรอบปกติบนจ้า รอบ วี ไอ พี รอบสุดท้ายหกศูนย์เจ็ดล่างสองสี่สำหรับสองสี่บริจับให้นี่มาสองเด้งเลยเนาะเด่นสี่รูดสี่ของเฮามาจ้าจับคู่พลาดไปสองสี่สองสี่โอ้โหน่าเสียดายจับคู่บ่ได้เนาะ หาสำหรับสูตรสามตัวของเฮานี่ถือว่าเสียดไปเนาะ คู่น้อยรอบเฉพาะกิจเนาะจ้า สำหรับน้อยรอบ ปกติกับศูนย์สองสี่ แนวทางของเรามีเก้าศูนย์สี่เนาะ อันนี้ก็ศูนย์สี่หาเนาะจ้ะ สำหรับห้าน้อยของเราคือจับคู่เข่าสองน้อยเนาะจะรอบเฉพาะกิจกับรอบน้อยพิเศษจ้ะโอ้โหสำหรับเด่นสี่วิ่งรูดสี่ของเราเนาะจะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าได้ยิบจับสี่ไปวิ่งไปรูดสี่น้อยเต็มๆเลยเนาะสำหรับเด่นสี่รูดสี่ของเราเนาะจ้ะ สำหรับราง วี พี ศูนย์เจ็ดเนาะอ่าศูนย์เจ็ดนี่ถือว่าจับกูพลาดไปเนาะจ้ะโอ้โหขาดไปได้ยังไงอ่าเด่นศูนย์รูดศูนย์ของเฮามาจ้ะสำหรับ สำหรับ Vip เด่นมาบนมาล่างจับคู่พาดไปทางบนทางล่างเลยเนาะ จับคู่เข่าสองน้อยจ้ะสำหรับมัดรวมของเฮามื้อนี้อ้ามื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับน้อยมัดรวมมื้อนี้เลขเด่นให้เด่น ห้ากับหกกันเด่นเจ็ดโอ้โหเรียงเลยตัวนี้ หกกับห้า จับคู่หก เจ็ด หก แปด หก เก้า ศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์เบิ้ลมื้อนี้ได้สองสองกับหนึ่งหนึ่งวางหนึ่งหนึ่งพอสำหรับเม็ดเดียวกะ สำหรับแยกน้อยมีชนอยู่เด้อจ้ะแยกน้อยนะถ้าจำบ่ผิดนะสิหนึ่งหนึ่งกับเก้าเก้า กันเด่นเจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ดสี่ สูตรสามตัวบน หกห้าเจ็ด เจ็ดสี่สอง สามหกศูนย์ ห้าแปดห้า สำหรับโต๊ะเน้นจ้า น้อยมัดรวมมือนี้ขอเน้น สูตรสามตัวบนห้าแปดห้า เจ็ดสี่สองกันจ้า เจ็ดสามเจ็ดสอง เบิ้ลหนึ่งหนึ่ง ห้าแปดห้าเจ็ด หกเก้า หกศูนย์ สำหรับฮานอยมาร่วมของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจะมาร่วมแอดจอยให้ร่วมถูกน้อยเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จะรู้ว่าพี่น้อง เอฟ ซี อยู่มักอยู่ในฮานอยรอบใดกะอันนี้ก็เปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งได้เนาะสำหรับมัดรวมของเฮาจะถ้าเกิดว่าบ่มักมัดรวมก็คือมีแยกน้อยให้รับชมจะฮานอยลงให้สองสูตรเนาะจ้ะขอให้มาปังๆขอให้มาเด้งๆมื้อนี้ขอให้มาเต็มๆทั้ง สี่น้อยเลยละกันเนาะขอให้มาเต็มๆขอให้แตกสามตัวบนเลยละกันเนาะจ้าจังได๋ก็ขอบคุณทุกการรับชมเนาะจ้าขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้าแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจ้ามีเข้าและก็มีหลุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า